สวัสดีครับร้าน พี ซี Tractor อำเภอเบญจลักษ์จังหวัดศรีสะเกษครับผม วันนี้มี สามสิบสี่ แรงเข้าใหม่หนึ่งรายการครับผม แอล สามสี่ศูนย์แปด ดี ที จดทะเบียนปี ห้าหนึ่ง ครับผม เก็บรายละเอียดให้เรียบร้อย สภาพพร้อมใช้งานครับ เก็บสีตัวรถ เก็บสีคานล่างให้เรียบร้อยครับผม รั่วซึมเก็บให้เรียบร้อยครับ สภาพพร้อมใช้งาน มาพร้อมอุปกรณ์ดันหน้าตราช้าง ผานหลังเป็นผานห้า ใบยี่สิบสอง ตราช้างอีโปเช่นกันครับผม เครื่องดีครับผม ไฮดรอลิกใช้งานปกติหางหลังไม่กระตุกครับ สภาพพร้อมใช้งาน ท่านใดหาอยู่ก็แวะมาชมได้ครับ อำเภอเบญจลักษ์จังหวัดศรีสะเกษ เบอร์โทร ศูนย์ แปด หนึ่ง หก ศูนย์ ศูนย์ สี่ เจ็ด ห้า สาม ศูนย์ เก้า แปด สี่ สี่ สอง สอง ห้า ศูนย์ สอง ครับผม ร้าน พี ซี แทรกเตอร์ ห่างตัวอำเภอเบญจลักษ์หนึ่งกิโล ห่างสามแยกหนองงูเหลือมสามกิโล และห่างสี่แยกบ้านจานเจ็ดกิโลครับผม ท่านใดมาไม่ถูกยังไงก็โทรมาติดต่อสอบถามได้ครับ ขอบพระคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมครับผม สวัสดีครับ